คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม พฤติกรรมการลอกเลียนแบบ ไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ
กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านเลยนะครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วบักคำผานนะครับวันนี้พบกันในเกม Ganesha Fortune ไปฮะพร้อมแล้วไปเลยดีกว่าวันนี้มีทุนที่ 3,000 นะ bet ต่ำสุดที่ 4 บาทซื้อ feature ที่ 300นะ bet สูงสุดที่เท่าไหร่200ซื้อ feature ที่ 15,000นะ bet สูงสุดได้ที่400นะ มี 3,000 ซื้ออะไรดี ซื้อได้ที่900ซื้อที่ 1,500 ไปดีกว่า 1,500 ไม่ต้องรออะไรแล้วครับ ไปเลยฮะ scatter 4ตัวจะเข้า free game นะครับ เกมนี้ ไปฮะ Q สวยโอเคแจ็คโอ้โห ไม่เป็นแจ็คนะ โอเควายมาสวยงามครับเป็น10ช่อง3โอเคสวยไปแล้วนะ คูณโอเค คูณ12คูณ400 480มาต่อมาโอ้โห big win แรกวันนี้624 บาทนะ ไปต่อ10ครับช่องแรกขอเป็น J ช่องแรกเป็น J เป็น K ด้วยโอ้โห โอเคมาสวยช่องแรกเป็นผู้หญิงไหมผู้หญิงมาไหมโอเคผู้หญิงมาสวยครับ โอเคเต็มกระดานแจ็คสวยงามคูณ6 72 บาทนะ เป็น10เป็นแจ็คนะ เป็น Q นะเป็น อะไรก็ได้นะ โอเคมาครับสวย K ช่องแรก โอ้ช่องแรกไม่มี K นะ เรียบร้อยครับ8ฟรีได้ 1,335 บาท ขาดทุนไปประมาณ200นะไปฮะซ้ำดีกว่า ซ้ำนะซ้ำดีกว่าครับ ไปฮะ1 2 3 4ตัวครับ8หมุนฮะ มาดูนะว่ารอบนี้จะกำไรไหม10มาครับสวยโอเคเปิดหัวได้ดี โอ้โห แจ็คมาสวยงามครับกระถางดอกไม้ กระถางดอกไม้มาแรกกระถางดอกไม้พวงมาลัยก็ไม่รู้นะ scatter มาสวยงามครับโอ้โหด้านบน มาเป็นแถบเลยโอเคครับสวยโอเค คูณ12 12คูณ399 1,596 บาทแจ็คช่องแรกโอเคครับสวยงามโอ้โห big win ไปเลยครับรอบนี้ ไปฮะ 1,884 บาทโอเคครับหลุดไปแล้วได้กำไรบวกอีก8 free game นะ เป็นไงครับ 10มาสวยครับ โอ้โหช่อง3ไม่มีผงวิเศษนะโอ้โหไอเต็มจอ แบบนี้ก็ได้เลยครับเนี่ยแจ็คมาสวยฮะ คิวโอเคเป็นไร ดอกไม้ครับสวยแจ็คช่องแรก ขอเป็นแจ็คช่องแรกโอ้โหเป็นวัวนะ big win นะครับ498 บาทฮะ โอเคครับแจ็คคิวขอเป็นเคช่องแรกขอเป็นเคช่องแรกสวยงาม โอ้โหเอ โอ้โหมาเต็มฮะแต่ไม่เข้านะ คิวเต็มกระดานสวยงามแจ็คแจ็คช่อง3โอ้โหถ้าแจ็คช่อง3มาบอกเลยว่าสวยฮะ โอ้โหพลาดไปนิดเดียว scatter มาอีกแล้วโอ้โหฟรีในฟรีในฟรีในเข้าไปอีกฮะ แตกแล้วแตกอีกฮะบวกไปอีก8นะแตกแล้วแตกอีกฮะโอ้โหเป็นไง เอาเรื่องวันรอบนี้ คิวมาครับสวยงาม10ช่องแรกเปลี่ยนเป็นเค สวยครับ แจ็คช่องแรกขอเป็นแจ็คโอเคครับสวย มาครับ A ช่องแรกไหมโอเคเป็น10ฮะ โอเคครับผม big win ไปฮะ1,116 บาทฮะ ไปต่อฮะ แจ็คมาสวย โอเคครับดอกไม้ช่องแรกโอ้โหดอกไม้หรือพวงมาลัยนะผมว่านะเป็นพวงมาลัยนะ โอเคครับสวยงาม10โอเคสวย โอ้โหเต็มจอฮะ12คูณ150 600 บาทฮะ big win ไปอีกแล้ว720 บาทครับ ไปต่อฮะเหลือ5หมุน5หมุนนี้อย่าว่าวนะ วัวมาสวยครับเป็นแจ็คช่อง2เป็นคิวไปได้ โอ้โหบ้าหรือเปล่า ยังไงครับ10ช่องแรกไหม K ช่อง3โอ้โหเป็นแจ็คฮะ โอเคสวย K ช่อง3 10ช่องแรก K ช่อง3 10ช่องแรก K ช่อง3หมุนสุดท้ายครับ มีอะไรบ้างโอเคแจ็ค สวยครับหมุนสุดท้ายเป็นยังไงบ้าง 1,044 บาทนะ10ช่องแรกโอ้ big win ไปแล้ว 1,122 บาทครับ โอเคครับซื้อที่ 1,500 บาทนะกับ24ฟรีเกมนะครับผมแตกในแตกแล้วแตกอีกนะ ถ้าเพื่อนๆดูแล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆคลิปมันๆเดี๋ยวผมจะเอามาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันทุกครั้งเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ